โอเคครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมแปะ Caishen Wins นะครับ มา จัดตามคำขอแล้วกันนะครับ รอบนี้มางบ 500 นะครับ bet แรกนี่ผมจะเริ่ม bet หนักไปเลยนะครับ จัดไปครับท่านผู้ชม bet 40 นะครับ ดูซิว่า bet 40 จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ Betflix 8989 นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะนำโชคจริงหรือเปล่านะ <laughs> มาต้องมาลุ้นกันนะฮะท่านผู้ชมรอบนี้ขอกำไรสัก1,000ก็พอนะครับ ถ้าได้ก็เลิกนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็ เลิกเหมือนเดิมนะครับ โอเคสวย โอ้โห รอบนี้ก็จะขอเล่นแบบไม่ซื้อ free spin แล้วกันผู้ชมเพราะว่าเอาทุนเข้ามาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวรอบไหนเอาทุนเข้ามาเยอะก็จะจัดให้ดูสักไม้แล้วกัน แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่อยากจะซื้อเท่าไหร่นะ <laughs> กลัวซื้อไปแล้วจะไม่คุ้มนะฮะท่านผู้ชม อีกอย่างก็คือช่วงนี้หลายๆเกมมันเล่นยากนะครับ เอาแล้วไง scatter ของฟรีมีจริงหรือเปล่า เรียบร้อย โอ้โหโอ้โหแม่งได้เว้ยเฮ้ย มา bet 40นะฮะท่านผู้ชม8x8นะครับ ขอไม่หมุนตันแล้วกัน เจอของฟรีแล้วมาเจอของดำนี่คือจบเลยนะครับ ไม่มีโอกาสได้ลุ้นนะครับ ได้แค่นี้ก็ โอเคแล้วนะครับ อย่างน้อยก็มีโอกาสได้ลุ้นนะท่านผู้ชม8x8นะครับ bet 40จะได้เรื่องหรือเปล่านะ มา4รอบสุดท้ายนะครับ แตกหน่อยเพื่อนประทัดมาครับไปต่อ โอ้โห แม่งไม่มีตัวต่อว่ะท่านผู้ชม เคมาสวยประทัดจับไปเพื่อนเรียบร้อยโอ้โห 3,600เพื่อน มา ไหลยาวเลยครับ แม่งได้เว้ยเฮ้ยแม่งได้เว้ยเฮ้ย มาท่านผู้ชม รอบนี้ได้มาที่ 4,900 นะครับโอ้โห แต่เกือบ 5,000 นะขาดแค่ไม่กี่บาทเองนะครับตอนนี้ก็แตกเป้าที่ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนอกนั้นก็คือกำไรนะ มาเลยที่2รอบสุดท้ายนะครับจะขึ้นมา 6,000 หรือเปล่า เอาใจช่วยหน่อยละกันนะครับ โอ้โหไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม รอบนี้ได้มาที่ 5,500 กว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยวขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันรู้สึกว่าเกมมันไหลดีว่ะท่านผู้ชม ฉิงเพื่อน โอ้โหได้เป็นอั่งเปานะครับ วิเจลงสวยอยู่นะ เจลงสวยอยู่นะท่านผู้ชมได้มาที่228 บาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้เข้าร่วมกันนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ ฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะครับช่วงนี้บอกไว้เลยว่ายิ่งใกล้ปีใหม่นะฮะท่านผู้ชมจะมีกิจกรรมมาให้เข้าร่วมเรื่อยๆนะครับบอกเลยว่าแจกบ่อยมากนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับไปลุยต่อเลยนะครับ ตอนนี้มีเศษประมาณ182 บาทนะขอเล่นเศษแล้วกันท่านผู้ชม ดูซิว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นหรือเปล่านะครับ อุ้ยเคลงสวยโอ้โหแม่งได้ไหวได้มาที่996 บาทนะ <laughs> ไปลุยต่อเลยนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมแชมป์มวยไทยเลยฮะท่านผู้ชมเมื่อกี้ไปเล่นมาก็ จัดไป bet หนักเหมือนกันนะครับ bet น้อยแม่งไม่แตกว่ะท่านผู้ชม มาต่อเลยเพื่อนเรียบร้อยเรียบร้อยปั๊บเรียบร้อยได้มาที่156 บาทนะฮะท่านผู้ชม มา เพิ่ม bet แม่งเลยครับ bet 60นะครับ โอ้โห เอลงโคตรสวยอะท่านผู้ชมแต่ไม่เข้าลายนะครับก็เลยไม่จ่ายนะครับ มา รอบสุดท้ายโอเคพอเลยแล้วกันท่านผู้ชมก็เอาทุนเข้ามา500นะครับตอนแรกตั้งเป้าว่าจะเอากำไรสัก1,000ก็พอนะแต่ว่าได้ลุ้นเข้าฟรีก็ถือว่าโอเคนะฮะท่านผู้ชมกำไร 4,500 นะครับเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ